เดี๋ยวจะให้ดูมะม่วง มะม่วงมันแอบ อี อี อะไรเนี่ย อันนี้สองพวงนะ พวงนี้ว่าเยอะแล้วนะ มาดูพวงนี้ มาดูพวงนี้ อะไรจะขนาดนี้
มันตั้งเลยเราเป็น
ตอนแรกมองไม่เห็น ตอนแรกมองไม่เห็นเนี่ย มันบังฮะ บัง อุ้ย พ่อดูลูกนี้
รถนั่งใหญ่จริง
โอ้โห อะไรเนี่ย อย่างก็รองเท้าเลยอะ ตอนแรกมองไม่เห็นนะ ไม่ได้สังเกตนะ
อืมก็เห็นแค่อันนี้
เนี่ย เห็นแค่นี้เอง
อ่า มันไม่พอ
ดีนะมีที่รับ ทำไมงั้นนะ
อืม
หักโครมมาอีก โอ้โห แม่โชคอนันต์ กี่ลูกเนี่ย พวงเนี่ย สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ลูกพ่อ พวงนี้สิบห้าลูก พวงนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดก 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 ตาดีนั่งดู มะม่วง พ่อเห็นแล้วบอกเงี้ย
อืม เห็นนั่นถ้าไม่รู้เป็นเป็นจะงนมีเห็นที่สองสาม
เออ เออถ้าทำไมไปแหวกด้วยพ่อ มองไม่เห็นเลย
เห็นที่มันย่อยๆลงมาลูกสองลูกเนี่ย
อืม เหมือนมันเพิ่งออกอ่ะ มันยังไม่จัดเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม
อืม น้ำ น้ำคลอง น้ำคลอง รอฝน รอฝนอีกทีนึง ไปเอาเรือ เดี๋ยว อ้าว เรือมาแล้ว
พอ พอบอกอาจารย์ดีแล้วพอเดี๋ยวก็ ไม่ไม่ รถจะกลับเก็บรถจะกลับพวกนี้แล้วก็พอไม่
เขาออกไป อืม
แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว
อืม
ช่วยเอามาไม่ไหว
จ้ะ เอากลับบ้านแล้ว